แต่จะทำยังไง ถ้าเกิดว่าคนที่คิดจะฆ่าคุณ ดันเป็นหมอที่รักษาคุณ เหมือนที่เมืองไฮด์ประเทศอังกฤษแฮโรลด์ชิปแมนคือคุณหมอที่เป็นที่รักของคนในชุมชนนั้นครับ เพราะว่าเขาเอาใจใส่และทุ่มเทในการดูแลคนไข้ของตัวเองอย่างมาก จนกระทั่งปี 1998 เมื่อเริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้น เพราะผู้อำนวยการงานศพประจำเมือง เริ่มสังเกตว่าบรรดาคนไข้ของหมอชิปแมนนั้น มีอัตราการเสียชีวิตที่มากจนน่าประหลาดใจ จนเขาเอาไปแจ้งตำรวจและทำให้เกิดการสืบสวนขึ้น จนพบว่าหมอชิปแมนนั้นฆ่าคนไข้ของเขาด้วยการให้มอร์ฟีนในปริมาณที่มาก จนร่างกายคนไข้รับไม่ไหว และเหยื่อของเขามักจะเป็นผู้หญิงอายุ 49 ถึง 80 ปีขึ้นไปจำนวนทั้งหมด 15 คน แต่ก็มีบางส่วนกล่าวว่าบางทีเหยื่อของหมอชิปแมนอาจจะมากกว่า 250 คนด้วยซ้ำทำให้เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และในปี 2004 ที่เขาตัดสินใจฆ่าตัวตายในคุก เป็นการจบชีวิตของหมอที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังที่สุดคนหนึ่ง